การประกอบ
ตายเลยเอกราชบ่ได้ออกโทรทัศน์แล้วบัดนี้
ใบพัดปั๊มน้ำ HITACHI ครับ พี เอ็ม สี่ร้อยครับ ตอนนี้ อาการคือน้ำ แรงดันไม่ตัดนะครับ ปัญหาเกิดจากใบพัดหมดนะครับ ใบพัดหมด หมด สุดนี่กำลังใส่ใบพัดใหม่ นี่การใส่ใบพัดใหม่ครับ
อืมหาน็อตกันหาน็อตกัน
เอาจุก จุกหมูไหม นี่เปลี่ยนใบพัดใหม่ครับ นี่ นี่ความหนาของใบพัดใหม่ครับ กับใบพัดเก่าแตกต่างกัน ใบพัดเก่า ตรงนี้จะเป็นเปลี่ยนใบพัดรุ่น เป็นปั๊มน้ำ inverter นะครับ เป็นรุ่น นี่ครับ จี เอ็กซ์ สี่ร้อย
แล้วแต่ช่าง จะถนัดมันบ่เนี่ย
อาการคือน้ำ อย่าเขาลึกนะท่านเอาพอดีส้นบา การเปลี่ยนใบพัดนะครับ เขาไปอีกท่านถึงบาเลย พอ ลองหมุนมึงหมุนไหนบ่ ฝืดบ่ คันฝืดตรงนึงออกมาอีก ฝืดบ่บ่ฝืดโอเค ใบพัดหาซื้อได้ตามร้านขายปั๊มทั่วไปครับ
<laughs> บ่ได้ออกโทรทัศน์เลยเอกราช
เอาตัวไหนจับไว้จ้ะไอ้พวกแบน มันหนาอยู่มันบ่เบี้ยว
มีตัวนั่นพอดีอยู่นำรถนี่ตัวจับลูกหมูนี่
บอกให้ข้องเบี้ยวไหมไอ้ไข่ข้องแบนไหมงัดข้างล่าง งัดล่างไว้ เออสมัยพอแล้ว ทำง่ายๆทำได้ด้วยตนเอง
ไม่ต้องจ้างช่าง
มาละมา ประกอบประกอบ ขั้นตอนต่อไปประกอบ หน้าแป้นคืนนะครับ ขัน ขันน็อตสี่ตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จครับ โอเคครับเดี๋ยวจะลองน้ำให้ดูนะครับ จากแต่ก่อนขึ้นได้แค่สองร้อย ยี่สิบนะครับ ตอนนี้ ใบพัดใหม่ชนได้เยอะขึ้นครับ เดี๋ยว เทสตอนตัด นะครับ ตอนตัดได้ถึงสามร้อยครับปั๊มหยุดทำงานปกติ ก่อนเปลี่ยนใบพัดปั๊มไม่หยุดทำงานครับทำงานที่สองร้อยห้าสิบตลอดเพราะว่า ทำแรงอันนั้นไม่ถึงนะครับ ตอนนี้เปิดใช้น้ำปกติครับ นี่ครับคือต้นเหตุครับ ใบพัดล่มหมดแล้วครับ โอเคครับขอบคุณครับ